สวัสดีเช้าวันพุธครับวันนี้วันพุธที่ 12 พฤศจิกายนครับ 2568 นะครับ นี่ครับกรุงเทพก็ท้องฟ้าแจ่มใสครับเช้านี้ครับ เห็นดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ เช้านี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับกรุงเทพนะครับ ต่างจังหวัดก็พายุเข้าและก็น้ำท่วมก็ ขอให้ทุกคนจงรอดปลอดภัยนะครับทั้งสัตว์เลี้ยง หมาแมวแล้วก็ผู้คนขอให้รอดปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวน้ำก็ลดแล้วครับพายุผ่านไปแล้ว ฟังเสียงกาเหว่าตอนเช้าๆครับ นี่ครับ พายุนั้นผ่านไปแล้วครับเดี๋ยวน้ำก็ค่อยๆลดไปครับ เข้ามาฟัง บรรยากาศยามเช้าเสียงนกกระเหว่าร้อง กูก้องกังวานเลยครับ เกาะบนยอด ต้นกิ่งจันทร์นะครับ ร้องก้องกังวานทุกเช้าทุกเช้านะครับ นี่ครับต้นจันทร์ครับ พอเราส่องไฟไปมันเงียบเลยครับ บินไปแล้วครับ นี่ครับข้างล่างก็มีแมวน้อย อีแบ็คลูกมันตัวดำๆทั้งหมดเลยครับนี่ เดินตามแม่ไปลูกเดินตามแม่ไป ลูกสี่ตัวทำไมเห็นเหลือตัวเดียวล่ะฮะ นู่นต้นอันนี้ต้นจันทร์นู่นต้นพยอมครับต้นลำดวนครับไม่ใช่ต้นจันทร์อันนี้ต้นลำดวนครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูดอกกาสะลองหรือดอกปีบกันนะครับทางนู้นครับดอกปีบร่วงเต็มนะครับ นี่ดูดิครับ ขาวๆเต็มพื้นนี่คือดอกปีบนะครับหรือว่าดอกกาสะลองเลยนี่ครับ มาดูสิครับเผื่อเจองูเหลือมอีกครับเพราะว่าแมวน้อยมัน กำลังเล็กๆวิ่งตามแม่มันอยู่ครับกลัวจะเจองูเหลือมนะครับ นี่ดอกปีบ ดอกปีบหรือดอกกาสะลองร่วงเต็มพื้นเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงพื้นด้วยว่ามันจะ เราก็ระแวงจะเจองูเหลือมนะครับเคยเห็นตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้กลัวหรอกครับแต่ว่าเป็นห่วงแมวน้อยเนี่ยครับเพราะว่าแมวน้อยมันมีหลายตัวนะครับ นี่ครับใต้ต้นพยอมเนี่ย นี่เสียงกาเหว่า กาเหว่า เกาะอยู่บนยอด ต้นปีบกูร้องก้องกังวาน ร้อง ทุกเช้าทุกเช้า กูร้องก้องกังวานหาคู่ทุกเช้าเลยครับ นี่ครับเกาะบนยอดกิ่ง ต้นปีบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เกาะบนยอดต้นปีบนะครับหรือว่าต้นกาสะลองนั่นเองครับ เสียงกูก้องร้อง ทุกเช้าทุกเช้าครับ ดูตามพื้นแล้วก็ไม่มีงูครับก็รอดปลอดภัยไปครับ แมวน้อยก็รอดปลอดภัย นี่ครับดอกปีบร่วงเต็มเลยครับ แต่ลูกแมวน้อยเมื่อกี้เห็นหลุดตัวเดียว ลูกสี่ตัวไม่รู้ไปไหน เห็นวิ่งตามแม่อยู่ตัวเดียวไม่ใช่ว่าโดนงูเหลือมกินไปแล้วครับ คงไม่ใช่หรอกอาจจะนอนหลับอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ที่ต้น เต่ารังครับ ต้นกล้วยผัด นี่ครับดูดอกปีบนะครับเต็มพื้นเลยครับ ยามฝนตกพรำๆอึ่งอ่างคางคกก็ออกหากินครับ พอมีอึ่งอ่างคางคกเยอะแมวน้อยก็มีด้วยครับ เลยเป็นแหล่งทำเลนะครับ ทำให้มีงูเหลือมงูหลามขึ้นมา พอเราก็เคยเห็นมาแล้วก็เลยกลายเป็นระแวงเลยครับ นี่ครับตามสนามหญ้าตามพื้นนี่แหละครับ เจอสองครั้งแล้วก็จับ ทั้งสองครั้งเลยครับสองตัวครับ ตัวขนาดเท่าแขนก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ จับใส่กระสอบให้เจ้าหน้าที่เขามารับ ไปปล่อยตามธรรมชาตินะครับ นี่ต้นพยอมครับ นี่ต้นพยอมครับ ไปปลายปีนี่เดี๋ยวมันจะออกดอกนะครับ ดอกสวยงามนะดอกพยอม นี่ ช่วงปลายปีนี้แหละมันจะมีดอกครับ นี่ดอกโมกนะครับ โมกก็ยังไม่มีดอกครับ นี่คางคก ดอกฟ้าเริ่มสางแล้วครับเพราะว่าตี 5กว่าแล้ว กรุงเทพท้องฟ้าเริ่มสางแล้วสังเกตดูท้องฟ้านะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆนะครับขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะครับ